สวัสดีครับผม วันนี้ มาเยี่ยมคุณยายครับผมมาเยี่ยมคุณยายมาดู คุณยาย เนี่ยครับหมู่บ้านผมเนี่ยครับคุณยายเห็นมา ก็หาลูกสะบกครับผม แวะแวะมาเยี่ยม บรรยากาศรอบๆนั่งจักรยานมาครับผม
คือยายนี่ล่ะ มันสิตายก็บ่ไล่มาพูด ยังนำทางก็
ครับผม
นี่คนให้กินจังซี่ล่ะเฮ็ดไปนี่
หัว หัวเกี้ยงฮะคุณยายผมอ่ะ
ฮะ
นะ หัวเกี้ยงอร่อยได้ผมนะผมเกี้ยงอร่อยเลยนะ
อืม เอาแบบนั้นล่ะ ผมมันไม่หักหรอก
เดี๋ยวมันก็เกิดใหม่เนาะ
อุ้ยเป็นน้ำไร
คุณยายก็
บักอันนี้มันเทนี่แล้วมันก็จะไปตึกแหผู้ใด
พาไปขายตลาดเนาะคุณยายเนาะ
ใส่
อันนี้เนาะพาแล้วก็มีคนมาซื้อให้ทันทีเนาะ
มีอยู่ใดมีคน มาซื้ออยู่พอได้กินจะใส่น้ำมันนี่แล้ว
อืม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  อ๋อ
ทางสิเลย
เสียแต่ลูกน้อยนี่แน่เนาะ ลูกใหญ่ก็สิไข่ มัก
บ่มัน
อ่ามันแรงพี่น้องเอ้ยมันแรงไอ้ฝนแรงก็เลย
มันแรงหลาย
ลูกสะบกก็เลยเล็ก
มันคือว่า มันแรงบัดนี้ พอเมามันละโลนบัดนี้
เออเออเออ
โลนลงมาตัวใดมันเต็มมันก็เต็มตัวใดมันบ่เต็มมันก็บ่เต็มหั่นนะคือเขาเฮาตายแรงนี่นะ
อืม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  อ๋อมันลูกสะบกไม่สมบูรณ์เนาะคุณยายเนาะ
อืม
ขาดน้ำ
อืม
ฝน
เลี้ยงผ่านมาเลี้ยงอันตอนอันอัน
ทิ้งช่วง
บักบกโลนลงหมดแล้ว
มันก็เลยร่วงแบบนี้ฮะ
เออ
เป็นแบบนี้
เจ๊เจ๊จะกดไปขายของแต่กี้ก็ยังคนมีคนมาถามหา
อืม
เออเออ เราคือบ่มาเฮ้อเดี๋ยวนี้
ผม ผมละคิดเห็นอันอันคุณยายตั้งแต่ตอนนั้นเป็นผมไปร้องเพลงเฮือนอันอุดรหันแล้ว เจ้าก็ไปเต้นไปฟ้อนเนาะเขาก็ว่าโอ
อยู่ไสอุด้รบ่
ย เฮือนบักดอนข้าวหันนะผมมาหลายปีหันเนาะ
เออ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 เฮียบักดอนนั่นแหละ
อืม
ข้านก็เปิดเพลงม่วนๆนี่
มันเปิดเพลงมาอ่าผมก็ร้องเพลงแล้วผมหัน อ่า ก็ม่วนเนี่ยแหละเนาะมือหันเนาะ
ตะกี้บักดอน ตะกี้บักดอนมันกินเหล้ามันสิมึงได้บ่
เดี๋ยวนี้มันเป็นไปเสร็จเดี๋ยวนี้
กินมันกินมันกินมันไปลงหนองมันไปหาปลาพุ่น
บ่ คือบ่เห็นมันมา
เออ
บ่ทันได้เห็น
จังจังสั่นละ
หน้าหมอจักหมอไปใส่
คันคนอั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 นนั้นนั่น มันสอนลูกมันเก่งแต่เด้อ
อืมอืมอืม
คันมึงไปคันมึงไปแล้วมึงบ่จักเฮียนนั่น ตีตีน
เออ